น่ะรู้เลย น้องหนิงบอกว่าไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียแต่นกดูหน้าก็รู้เป็นตัวผู้เนี่ย หน้าตาจะดุดุ เนี่ยแข็งแกร่งสุดเลยเนี่ย ตัวผู้ดูนอนมามีไข่ตัวเนี้ยออกัสเนี่ย โอ้โหสุดยอด กินเก่ง กระดูกเนี่ย แทะเหมือนแม่เรียนแบบแม่เลย โอ้โห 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 พลังเยอะ โอ้โห
เดี๋ยวแม่นอนแล้วเหรอ
แม่กินอิ่มก็นอน
แม่หลับแล้ว แล้วอีกตัวไปไหนเนี่ย
แม่กินอิ่มแล้วก็นอน โอ้ก็เอ็งกลัวหรอก เอ็งก็กลัวเนาะ กลัวแล้วก็ฝูกโอ้โห
อีกตัวไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เหรอ
นี่นี่อันนิว อ๋อนิวจะเล่นกับแม่อย่างเดียวเราจะกระโดดเกาะจะจับ
ออนิวตัวนี้ชื่อออนิวใช่ไหม
ตัวนี้เอานิว
ออนิวตัวนี้ออกัสขาขาขาออกัส
นี่
ตัวนี้หน่อยออก้า ออก้าออก้าออก้า อ๋อรู้จักชื่อเลย นี่สองเดือนแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหมันเลยแล้ว
เออเลยสองเดือนแล้วเหรอ
สามแล้ว
พร้อมแล้วนี่พร้อมจะบินละ
หากันยา
พร้อมจะบินละพร้อมจะโบยบินละ
สามสี่แล้วมั้ง
แม่จะพาไปไหนเนี่ย
นี่วันนั้นตัวนี้แหละกระโดดไปแม่นกอะ กระโดดไปบ้านแม่นกอะตกไปแล้วก็มาไม่ได้ร้องใหญ่เลย
ตัวเนี้ยเหรออ๋อนิวเหรอ
น่าจะตัวนี้แหละไม่รู้ว่าสีดำ ร้องใหญ่เลยไปแล้วมาไม่ได้ แม่ก็ต้องไปคาบมา แม่ก็คาบจะไม่ค่อยไหวนะ วันนี้เล่นเก่งกินเก่งโดดเก่ง ตัวผู้อะนะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนอะ ใหญ่สุด
อ่า
ตัวเนี้ยมีลีลา รู้กระโดดเป็นว่าจะเอา